สายฟรีวันที่ 2 ต้องทำอะไรบ้าง ดูได้จากคลิปนี้เลย เป็นสายฟรีที่เซิร์ฟเวอร์ไหนก็ดูได้กีกี้มาบิดคุณแล้ว วันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 560 นะครับเมื่อเช้านี่ไลฟ์สด โอ้โห โดนตบยับเลย ต้องบอกว่าหมาเฝ้าบ้านแมนเนี่ย จะให้มันแรงด้วยหน่อยต้องมี HP มีเลือด มันถึงจะตีแรง อันนี้ของก็ไม่มีใส่ ทีมที่ใช้อยู่จะเป็นประมาณแบบนี้ครับตอนนี้ได้ราชาน่านฟ้ามาเป็นสายพลังละ คล้ายๆกับเซิร์ฟเวอร์ 555 เลย เนี่ยดูของหมาเฝ้าบ้านพี่สิ มันออกแต่โจมตี แปลกใจจริงๆ เวลาเราเล่นโจมตีออกแต่เลือด เวลาเราเล่นเลือดออกแต่โจมตี โอ้จะไปสู้ยังไงอะไรเนี่ย วันนี้พี่น่าจะจบที่เลเวล 34 นะครับ ก็ถือว่ากำลังดีนะ 34 พรุ่งนี้ก็จะได้ประมาณ 38 แล้ววันอังคารก็จะตาม step คือได้ประมาณ 41 42 ครับเนี่ยวันนี้นะครับเลเวล 31 เนี่ยมันก็ปลดล็อกดันใหม่ที่จะมีโอกาสได้ของฟ้ามาแต่โอกาส drop มันก็จะน้อยแต่พอเลเวล 35 ในวันพรุ่งนี้เราก็จะลงอีกเพื่อให้ได้ของฟ้าที่เยอะมากยิ่งขึ้น แต่ของฟ้ามันไม่ได้ออกง่ายขนาดนั้น ตั้งแต่ประสบการณ์ที่เล่นมา2เซิร์ฟเวอร์นะครับที่มันมีการปรับให้ได้ของฟ้าไวขึ้นเนี่ย พี่ไม่เคยได้ก่อนเลย มันก็ไม่ได้นู่นนะตอนเลเวล 40 อ่ะ วันนี้หมุนกงล้อเอาช็อกโกแลตก่อนนะครับ เพราะว่าต้องเร่งเลเวล ถามว่าทำไมต้องเร่งเลเวล มันจะมีตอนเลเวล 50 ครับ ที่เราต้องผ่านดันฮีโร่ X ปีศาจเพื่อที่จะเอาของม่วง 2 ชิ้น พี่อยากได้ของตอนนั้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเร่งให้รีบเลเวล 50 ไอ้ช็อกโกแลตก็ไม่ได้กดว่ะ กดช็อกโกแลตก่อน ช็อกโกแลตวันนี้กด 92 ครั้งครับ แล้วก็มีป่องม่วงมากดแค่ครั้งเดียวก่อน เพราะว่าเรายังไม่รีบเอาไปลงอะไรนึกออกไหมลงไปก็ได้แต่ของฟ้าของเขียวอ่ะ มันไม่จำเป็นเท่าไหร่ เก็บเพชรไว้ดีกว่า สิ่งที่ต้องรีบซื้อคือตั๋วดำเนี่ยแหละครับ ที่พี่บอกว่าต้องซื้อให้ได้เยอะที่สุดก่อนที่มันจะไป พี่คิดว่าพี่สามารถซื้อได้ครบทุกอันเลยนะ อีกประมาณ 2-3 วันตั๋วดำไปนะครับ ถ้าเกิดซื้อครบเนี่ยจะใช้เพชรประมาณ 7,920 เพชร ซึ่งตอนนี้พี่มี 4,000 กว่าเพชรแล้ว ทันแน่นอนก็เลยยังพอดันช็อกโกแลตได้นะกดเอาช็อกโกแลตเยอะกว่าเดิมอย่างที่บอกเมื่อวาน อีกหนึ่งแพ็คที่สายฟรีต้องเอานะครับนั่นก็คือแพ็คอาวุธนี้ 1 เดือนจะมาให้ซื้อ 2 แพ็คด้วยกัน แพ็คหนึ่งราคา 1,888 เพชร ยังไม่ได้ซื้อสักอันเลย แต่ว่าเวลาเหลือเฟือวันนี้เพิ่งวันที่ 8 เองนะครับ วันนี้ก็ปลดล็อกเอาราชาใต้ดินมาไว้ในทีมเรียบร้อยแล้ว ตัวฟรีที่ปั้นพลังดีโหดพอสมควรครับ เพราะว่ามีอาวุธ 3 ดาวให้ด้วยอ่ะนี่ก็เอาใส่ไว้ในทีมนะ คือปั้นรอโซนิกอ่ะ เดี๋ยวประมาณวันที่ 6 ครับ เราเสร็จ quest โซนิกอะไรแล้วเนี่ย มันจะให้ตัวโซนิกร่าง 2 มา พี่ก็จะเอามาใส่แทนราชาใต้ดินนี่แหละ ตอนนี้เราปั้นไปก่อน ถามว่าปั้นไปก่อนแล้วมันจะเสียหายอะไรไหม ไม่เสียหาย เพราะว่าเราสามารถรีตัวละครได้ฟรี ถ้าเกิดเลเวลเรายังไม่ถึง 40 ส่งจดหมายมา โอ้ ขอบคุณคนในกิลด์นะครับ ส่งภาพมาให้ โดมารุแจกภาพมาดีมากน้องชายพี่อยากได้มานานแล้วภาพที่เราขอมามันจะซ้ำว่ะ คือเราปิดภาพนี้ไปแล้วว่ะ มันได้ซ้ำเฉยฮะ เราต้องขอภาพนี้ นี่อันนี้ต่างหากระมุเมงไหลเดอร์อ้ายนะใครมีอะไรซ้ำบอกพี่บาพี่อยากได้กิวโนหนึ่งทั้งหลายตอนนี้พี่อยู่ในกิลโนหนึ่งนะครับอันดับ4ของเซิร์ฟเวอร์ใครอยากอยู่กิลด้วยกับพี่เนี่ยไม่ต้องทักพี่นะไปทักหัวกิลไม่เกี่ยวอะไรกับพี่เลยครับให้คิงใจเกเรหัวกิลเนี่ยเป็นคนจัดการนะครับไปทักหาเขานะพี่กี้อยากอยู่กิลด้วยทักหาคิงทักหาพี่พี่ช่วยอะไรไม่ได้น้องชายพี่วันนี้มีปลดล็อกฝึกขั้นพิเศษมานะครับอันนี้พี่ก็ชอบมากเลยกิจกรรมนี้เพราะว่าเราจะหาเศษตัวละครได้ง่ายเราปั้นนี่เลยครับหมาเฝ้าบ้านแมนเพื่อที่จะขึ้น4ดาวให้ได้ไวที่สุดนะก็ถือว่าเป็นตัวฮีโร่ตัวเริ่มต้นที่พี่จะปั้นยาวๆครับแล้วก็ใช้ใน meta UR เพราะว่าเพิ่มลูกไฟได้ด้วยบล็อกลูกไฟฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยแถมมีไม่ย่อท้อก็เลยเป็นเลือกเป็นหมาเฝ้าบ้านแมนมาใช้พี่ก็ลงอันนี้ไป3รอบนะยังไม่กดเพิ่มนะตอนนี้เก็บเพชรไว้ก่อนมาหาตัวละครเข้าทีมกันหน่อยดีไหมไปตั๋วแดงกันต่อครับเมื่อวานนี้เราได้พูลิพิซเนอร์นะจากเนี่ยตู้ตั๋วแดงไปอย่างเศร้าเลยมันจะตามเรามาทุกเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้วันนี้อยากจะได้ SSR เพิ่มอีกตัวหนึ่งครับขอเป็นเกียร์รอสเกียโรหรือว่ากาโร่ก็ได้น้องชายมาใน ID ของกิกกี้ผู้นี้ไปเลย20ใบ2โลด้วยกันอุกกาบาตมาแบบนี้ไซตามะเห็นก็เลยกระโดดชาร์จพลังแล้วก็มีโหลดบ้างไหมเนี่ยกระโดดต่อยจนเกิดเป็นประกายแสงโอ้โห สีม่วงมาเลยครับ ขอเป็นบอลทองกันนะถ้ามาแบบเนี้ยโอ้ สบายแมน มาทำไมเนี่ย มาลุยกันต่อเลยมันต้องมาแล้วขอร้อง SSR ประกายแสงสีทองมาสู่ ID ของกีกี้ผู้นี้สายฟรีมันต้องไม่เกลือหรอกนี่โหลดนะโหลดหรือว่าคอมค้างออกมาเป็นโอ้ยมาแล้ว SSR ตัวใหม่ของเราครับขอเป็นเกียร์รอสเกียร์โรหรือว่ากาโร่จงออกมาเป็น ข้าคือผู้นำแห่งกลุ่มโจรสลัด สารมืดระโอ้ โอ้ยมาทำไมให้อายบ้านนาละนวลน้อง โอ้ยโบลอสมาทำไมเนี่ย คือเดี๋ยวมันจะแจกโบลอสอยู่แล้วอะครับเกมอะ เมื่อเช้าพี่ยังแซวน้องในช่องอยู่เลยว่าแบบโอ้โหได้โบลอสทำไมเนี่ย เดี๋ยวมันก็แจกแล้วอะโอ้ตายแล้ว ลมจับเลย ลมจับปั๊บ มันเกิดอะไรขึ้นวะมันเกิดอาเพศอาพรอาภัยอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โห นี่เอามาเพื่อจะให้เราทำโบลอส UR ก่อนเลยเหรอฮะเป็นวัตถุดิบรอไว้ก่อนเลยป่ะโอ้พี่คุมขมับเลยนั่นคือตัวจำกัดนะ อย่างเศร้าเลยตอนนี้โคตรแย่ เอ้ยแล้วมันมีตั๋วนี่อยู่อันหนึ่งตั๋วม่วงอยู่อีกอันหนึ่งตั๋วม่วงเนี่ยอยู่ไหนวะอ่ะตั๋วม่วงเนี่ยครับพี่จะเก็บสะสมให้ครบ10อันเนาะแล้วก็เปิดทีเดียวคือเราจะได้จากกิจกรรมโซนิกประจำวันเนี่ย5อันด้วยกันแล้วก็จะมีโซนิกชุดนักเรียนที่จะมาวันที่15ของเซิร์ฟเวอร์เปิดอีก5อันที่จะให้ก็จะเปิดพร้อมกัน10อันทีเดียวเนาะเก็บดองไว้ก่อน ตอนนี้แม่งปวดหัวหนักคือเมื่อเช้าเนี่ยตอนไลฟ์สดนะครับเราก็มาไล่ตีคนในเซิร์ฟปรากฏว่าแพ้เยอะมากคือหมาเฝ้าบ้านแมนที่ของมันไม่มีเนี่ยของเลือดไม่มีเลยอะแพ้ยับจัดๆเลยครับก็เลยครั้งนี้จะมาแก้แค้นดูว่าเราสู้ใครได้บ้างคุรุมะสพลัง 40,000 กว่าโอ้โหเยอะกว่าเราเยอะเลยอยากโดนพี่กัดครับนะดูตัวละครที่ไหวปะเนี่ยโอ้โห จะมากัดเรามากกว่าบางทีแต่ละคนข้าวผ่านธูปนะ ผมอยากโดนพี่กี้ครับดูหน่อยสิ คิงเหรอน่าจะไหวอยู่เนี่ยไหวป่าวะลองสู้ดูแล้วกันอยากเจอกีกี้ก็จัดให้ครับน้องชายมาแล้วครับกีกี้โหลดมาบอกว่าอยากอัดคนในเซิร์ฟเวอร์เปิดก่อนด้วยนี่เลยครับมุ่งเมงไหลด้วยอ้ายของเราปู damage จากสตีทแคสมาหมาเฝ้าบ้านขอเฟียวฟ้าวหน่อยปับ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 โอ้โห 28,000 damage แทบไม่ลดอะดักชายอะตีประมาณ10 turn ดักชายถึงจะตายแล้วก็คิงเอนจินใส่เราบล็อกลูกไฟครับโอ้โห damage โหแรงเท่าหมาเลย damage เขาแรงเท่าหมาเลยครับแล้วก็ได้แองเจิลสตาลวงใส่บีดคิงไปบีดคิงตอนนี้โดนลด damage ละตีเบาแล้วครับบีดคิงแล้วก็จิงโจ้จิงโจ้ตีธรรมดามาดักชายตีธรรมดาตอนนี้ลูกไฟหมดกันแล้วจีนอสตีไปที่มูเมงไหลเดอร์อ้ายนอนไปก่อนครับของเรายังติดไม่ย่อท้ออยู่ turn ที่2ลูกไฟเยอะเพราะหมาเฝ้าบ้านแมนนะตอนนี้ boost damage มาแล้วก็หมาเฝ้าแมนขอแฟดทะลวง2ตัวหน้าโอ้เหลือดักชายที่มันไม่ยอมตายแล้วก็แองเจิลทะลวงแนวหลังบีสคิงนอนลงไปมาแล้วจิงโจ้จิงโจ้ของเขาครับข้าวผ่านธูปแกได้กินข้าวผ่านธูปแน่ๆในวันนี้ขอฟันคืนใต้ดินพิโรธตีไม่เข้าเลย คือดักชายยังอึด อะไรขนาดนั้นเดี๋ยวนะ ไปเอาเลือดจากไหนวะดักชายตีมาโอ้โห ตีไปเลือดแทบไม่ลดนะครับดักชายอ่ะ และเราจะโดนไอ้จิงโจ้จิงโจ้ตีเอาเนี่ยมาแล้วแฟดทะลวง ตัวหน้าไม่ลดอึดไปไหนเนี่ยโดนใต้ดินพิโรธ โอ้หาย อุลิคือบางจัด บางกว่านี้มีอีกไหม โอ้แล้วก็โดนจรวดอันดอยซูเปอร์ดาร์กใช่ <laughs> โดนรัศมีนอนไปด้วยราชาใต้ดิน มา turn ที่4เราแล้วดูเลือดเราลดพวบเลยของโจมตีเนี่ยหมาเฝ้าบ้านใส่มาทำไมของโจมตีติดไม่ย่อท้อโดนไล่ตีติดไม่ย่อท้อไปอีกที กินข้าวผ่านธูปจริงครับกีกี้กินข้าวผ่านธูปโดนรอลงไป ต้องไหมติดไม่ย่อท้ออีกรอบหนึ่งโดนมิเทดุมิเทดุโอ้ย 4,000 damage แล้วก็โดนจีนอสปิดเกม ไก่แจ้ ไก่แจ้จริงๆของไม่ได้เลย ลืมไปครับว่ายังไม่ได้อัปเดตพลังรบนะครับ อันดับอยู่ที่ 290 ของเซิร์ฟเวอร์ พลังรบอยู่ที่ 38,900 นะ วันนี้มีตัว bug มาแล้วครับ มีหลายคนที่ใช้ทาซึมากิ UR เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีใครบ้างนะครับ ก็คือตัว bug เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วเป็นคนไทยนะ แต่อยู่กิลเดิมนะอาซุนะนะครับ ใช้ตัวประมาณนี้เลยเติมอย่างน้อย 18K ไปแล้วเพราะว่ามีปู่บอมคำนวณได้นะครับ ตัวที่ 2 นี่ท็อปฟูนะน่าจะเป็นคนไทยเหมือนกันมีทัตสึมากิ UR เช่นเคย คนที่ 3 กิวเรานะริโออยู่กิวเราใช้ตัวทัตสึมากิร่างแรกแต่ว่าปั้นไว้โหดมากๆครับของม่วงเต็มตัวเลย ส่วนใหญ่เนี่ยคนเขาจะไปอยู่กันในกิวอาชูร่าเนี่ยอาชูร่าไม่รู้กิวของใครนะครับกิวเราตอนนี้อยู่ที่ 4 ของเซิร์ฟเวอร์ก็จะรับคนแล้วก็พัฒนากิวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคนไทยเยอะเหมือนกันเหมือน 4 อันดับแรกเนี่ยเป็นคนไทยหมดเลยนะอันดับไหนเป็นคนไทยถ้าเกิดว่าเผลอมาดูช่องพี่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ มาตามพี่กี้ตามกลับอย่างนั้นเหรอเนี่ยพลัง 5,000 ไม่อัพเลยอ่ะพี่กี้ขอภาพบนขวาให้ผมหน่อยของผมมี 2อยากโดนกีกี้ตบนะแกต้องโดนตบก่อนหรือเปล่า <laughs> ฟูบุกิ ไม่ไหวครับไม่ไหวตบได้สบายภูริชอบภูริอย่างนั้นเหรอขอให้เข้าตัวนะภูริอ่ะคนชั่วงั้นเหรอคนชั่วช้าอย่างแกจะต้องโดนฉันลงโทษโดนไปซะมาเลยคนชั่วแกต้องโดนฉันตบแล้วอยากขอเอาคืนครับขอชนะสักตาหนึ่งก็ได้มูเมงไรเดอร์ boost damage ความไวมาที่หน้ากากของหมาเฝ้าบ้านแมนนะแล้วก็แฟตตาเรื่องใส่3ตัวหน้าโดนไป 40,000 damage แต่ว่ายังยืนอยู่ได้อะตอมิกคิดสั้นขอฟันตัดอะตอมกีกี้โอ้ แรงเกินน้อง จะแรงไปไหนเนี่ยแล้วโดนไล่โจมตีมาตายทันทีครับขอแองเจิลสทาลวงแนวหลังใส่มูเมงไหลเดอร์โดนไปเกินครึ่งหลอดแล้วก็จิงโจ้จิงโจ้ใส่ไปอะตอมิกคิดสั้นอย่างนั้นเหรอครึ่งหลอดไปแล้วครับอะตอมิกคิดสั้นแต่ตอนนี้เขาไม่มีลูกไฟแต่เราก็ตายอยู่ดีโคตรบางเลยแต่ละตัวเข้าสู่ turn ที่2 turn ที่2มาหมาเฝ้าบ้านขอเฟี้ยวฟ้าวใส่หน่อยดิ คือแทบไม่ลดเลยอ่ะคือเราใส่ของโจมตีของ damage มันไม่มีของ HP อ่ะมันไม่ออกให้เลยครับอ่ะล่วงไปแล้ว นั่น ตัวละครล่วงไปหมดแล้วโดนจิงโจ้จิงโจ้ฟันครับโอ้ย 8,000 damage หายไปเนี่ยหาย หมาเฝ้าบ้านแมนตัวเดียวโดนไล่ตบอีก โอ้โหกลายเป็นกระสอบทรายที่แท้ true แฟตทะลวงใส่อะตอมิกคิดสั้นเหลือ3เป้าหมายมาดูกันว่าเราจะสู้ได้ไหม boost damage มาที่จิงโจ้จิงโจ้ครับใต้ดินพิวโรด ติดไม่ย่อท้อไป1ครั้งแล้วแล้วก็โดนนี่แหละโดนต่อยไม่น่ารอดโอ้โห 4-5 ที สอยสเต็มแม็ก มาตาเราแล้วขอเอาคืนหน่อยเฟี้ยวฟ้าวใส่3ตัวอุ้ยไม่ตาย โดนไล่ตีอยู่เนี่ยไม่น่ารอดแล้วครับ น่าจะไม่ย่อท้อได้อีกครั้งเดียวแล้วก็ล่วงโดนใต้ดินพิโรธใส่ว้าเรียบร้อยบิดหมดปลาก <laughs> แพ้หมดเลย